ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคนที่เกิดในวันพุธวันศุกร์แล้วก็เลือดกรุ๊ป เอ บี นะคะ สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนะครึ่งเดือนหลังเดือนกันยาเนี่ยดูเหมือนกับว่ามีโอกาสที่จะ ในเรื่องของการงานก่อนนะโดยดูเหมือนจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะมีโอกาสดีๆเข้ามาถ้าหวังงานมีโอกาสได้งานนะคะถ้าหวังตำแหน่งหน้าที่นะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสดูเหมือนจะมีโอกาสเติบโตด้วยทำงานอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินการหมุนเงินเรื่องของการบริหารการลงทุนการวางแผนเรื่องของอสังหาริมทรัพย์มีโอกาสทำได้นะหรือเป็นในนงในหน้าที่ต้องพบปะเจอคนเยอะๆมีโอกาสที่จะสำเร็จอยู่นะส่วนถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของเอ่อ การเรียนนะการเรียนก็ต้องบอกว่าดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสมันเหมือนกับใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วนะเพราะนั้นแล้วในครึ่งเดือนหลังเนี่ยอะไรที่คุณวางไว้วางแผนไว้ขอให้คุณสู้แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองลงมือทำให้เต็มที่โอกาสสำเร็จมีนะมีโอกาสสอบผ่านเรียนจบนะ เอ่อสอบได้นะสอบติดมีโอกาสเลยนะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสมีโชคมีลาภนะเออมีโอกาสมีโชคมีลาภแต่ขอให้ลงมือทำก่อนโชคลาภจะมาจากการลงมือทำก่อนแล้วโชคลาภแบบลาภลอยจะมามาเพิ่มเติมมาเสริมให้หรือว่ามาเป็นของขวัญให้กับคุณเนาะเออส่วนในเรื่องของ สุขภาพดูจากพลังงานตรงนี้สุขภาพถ้าจะมีก็อาจจะมีความอึดอัดใจเรื่องของเอ่อระบบหายใจเนาะหรือว่าเรื่องของอาการปวดหัวปวดศีรษะเวียนหัวเวียนศีรษะอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆรวมไปถึงเรื่องของสายตานะก็พักผ่อนให้ดีๆนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีๆมันไม่ได้หนักหนาแต่ว่าให้ระมัดระวังเท่านั้นเองเนาะส่วนในเรื่องของเอ่อ การ การเงินบอกไปแล้วเนาะเรื่องของความรักถ้าโสดอยู่เนี่ยต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะได้เจอคนแบบ เอ่ออาจจะมาจากการเข้าสังคมก็ได้นะมีโอกาสจะเจอความรักครั้งใหม่ๆจากการเข้าสังคมนะจะมีโอกาสพบรักคนในเครื่องแบบคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีๆคนที่มีความมั่นคงในชีวิตนะเจอรักแบบปุบปับฉับพลันนะเจอรักแบบเป็นคนที่มีหลักฐานมีความมั่นคงในชีวิตส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนโอกาสชัดเจนมีเหมือนเหมือนอดทนนิดนึงรอหน่อยไม่นานนี้มีโอกาสชัดเจนแล้วนะมีโอกาสชัดเจนแล้วนะคะดูจากพลังงานตรงนี้มันเหมือนกับว่ารอจังหวะที่เหมาะสมอีกไม่นานแค่อึดใจเดียวแต่ขอให้พูดดีคิดดีทำดีต่อกันเข้าไว้นะส่วนถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วถ้าโกรธกันอยู่งอนกันอยู่เดี๋ยวก็ดีกันดูจากพลังงานตรงนี้แค่อดทนนิดนึงนะให้ให้เวลาคู่ของคุณหน่อยนะเออให้เวลาคู่ของคุณหน่อยในการเคลียร์อารมณ์ความรู้สึกอะไรต่างๆของตัวเองในขณะเดียวกันก็ให้เวลาตัวเองหน่อยนะคะในในการที่จะเคลียร์อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเหมือนกันถ้าเกิดว่างอนกันอยู่ทะเลาะกันอยู่เนาะเออเมื่ออารมณ์ดีขึ้นเมื่อใจเย็นลงดูจากพลังงานตรงนี้เดี๋ยวก็กลับมาดีกันมาคุยกันนะเพราะความผูกพันความนึกถึงความคิดถึงมันยังมีอยู่นะส่วนถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ดีอยู่นะดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะอาจจะมีโอกาสที่ จะมีการมาสู่ขอนะผู้หลักผู้ใหญ่มีการพูดคุยกันเรื่องของงานแต่งงานเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์อะไรบางอย่างเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะเออมีโอกาสที่จะมีความรักดีๆเข้ามามีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะก้าวหน้านะคะแค่แบบว่าเป็นจังหวะที่อาจจะเป็นการพูดคุยนะเออในครึ่งเดือนหลังเนาะอาจจะเป็นจังหวะของการพูดคุยการสื่อสารการรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันมันกำลังใกล้เข้ามากำลังกำลัง เขาเรียกถ้าถ้าพูดถึงว่าเข้าเส้นชัยก็คือตอนเนี้ยอีกไม่กี่ก้าวก็ถึงเส้นชัยแล้วนะกำลังกำลังใกล้ถึงความสำเร็จเข้าไปทุกทีเพราะนั้น ช่วงครึ่งเดือนหลังนะสิบหกถึงสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยสิบหกของชาวธาตุ น้ำมีนกรกฎพิจิกคนที่เกิดในวันพุธศุกร์แล้วก็คนที่เลือดกรุ๊ป เอ บี เนี่ยจะต้องต้องบอกว่าเป็นครึ่งเดือนหลังที่มาพร้อมกับโชคลาภโอกาสดีๆสิ่งดีๆที่ ไม่นานนักคุณก็จะได้รับเข้าสู่ ชีวิตเพียงแต่ว่าขอให้คิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้ขอให้มีพลังดีๆให้กับตัวเองเข้าไว้นะอดทน รอนิดหน่อยนะอะไรที่คุณคาดหวังอะไรที่คุณรอคอยอดทนนิดเดียวนะในครึ่งเดือนหลังมีโอกาสจะได้แล้วมันอาจจะต้องอดทนรอนิดหนึ่งทำใจให้สบายนะยิ่งคุณผ่อนคลายสบายใจมีความเบิกบานยิ่งมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆเร็วแต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดเยอะคิดหนักคิดมากมีความเครียดมีความกังวลมันก็จะยิ่งช้าเข้าไปใหญ่เพราะมันมีความเครียดปะปนเข้ามาด้วยนั่นเองนะเป็นครึ่งเดือนหลังที่มีโอกาสที่จะมีโชคลาภเนี่ยมีโอกาสดีๆมีสิ่งดีๆเข้ามาแค่อดทนรอสักประเดี๋ยวเดียวเท่านั้นเองเนาะ